Doraemon ตอนพยายามเข้าเหล่าผีในบ้านผีสิง
เพื่อนๆ สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์น่ะขอเชิญไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศของฉันที่เกาะนะ
เฮ้
ชวนจริงเหรอ
ชวนฉันด้วยเหรอ
ต้องแน่อยู่แล้วสิ
ชัยโยชัยโยชัยโย
ชัยโย
แต่ว่า
ตอนดึกก็ต้องไปทดสอบความกล้าด้วยนะ
มีข่าวลือว่าพื้นที่รอบๆแถวบ้านพักหลังนั้นมีผีพอตกกลางคืนก็จะมีเสียงหลอกหลอน
ไม่แน่ว่าเสียงอาจจะลอยมาจนนายได้ยิน ไม่ก็โผล่มาข้างหลังโนบิตะก็ได้
ไอ้พวกเด็กบ้านี่
คุณคามินาริ
พวกที่ทำเสียงดังใส่หลังคากับประตูบ้านฉันคือพวกเธอใช่หรือเปล่า แถมยังทำให้ต้นบอนไซที่ฉันฟูมฟักมาอย่างดีหักหมดแล้วเนี่ย
เปล่านะคะ
พวกผมไม่ได้ทำสักหน่อยครับ
ถ้าไม่ใช่พวกเธอทำแล้วใครทำกันล่ะฮะ
เข้าใจละต้องเป็นผีทำแน่
ผีมันมีที่ไหนกัน
อ่านั่นนั่นนั่นใจเย็นๆก่อนนะครับ
เจ้าทานุกิสีฟ้าไม่ต้องมายุ่งเลย
ทานุกิสีฟ้าเหรอ
คือว่าพวกหนูไม่รู้เรื่องจริง ๆนะคะ
ใช่ฮะดูผิดคนแล้วล่ะครับ
เฮ้ย ให้ตายสิ เด็กสมัยนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะนิสัยเสียจริงๆเลย
แย่ที่สุด
ไม่ฟังพวกเราอธิบายบ้างเลย
พวกเราเนื้อเปล่าทำสักหน่อย
แล้วฉันก็ไม่ใช่ทานุกิ
โดนว่าอยู่ฝ่ายเดียวมันน่าหงุดหงิดชะมัดเลย
อ่างั้นทุกคนมาหลอกให้คุณคามินาริตกใจกันดีกว่า ถือว่าซ้อมไว้เล่นตอนทดสอบความกล้าไงเราทำให้คุณคามินาริร้องจ้ากันไปเลย
เออฟังดูน่าสนุกดีจัง
อ้าวดีแล้วเอาคืนโลด
ทดสอบความกล้าเหรอ
งั้นคืนนี้ให้ทุกคนแต่งตัวเป็นผีแล้วก็มารวมพลกันที่นี่ตกลงนะ
โอเคโอเค ชิซุกะโทรมาบอกว่าที่บ้านน่ะไม่อนุญาตให้ออกมากลางดึกสิโอ้เอา อ่ะอย่าเพิ่งหลับสิเดี๋ยวไปตา
ไม่มีอะไรเหรอ
จะไปหลอกให้คุณคามินารีตกใจไม่ใช่เหรอ
ฉันขอผ่านแล้วกัน
โอ้ยเดี๋ยวสินายสัญญาไว้แล้วนี่นะ
ถ้าเกิดผีโผล่มาจริงๆจะให้ฉันทำยังไงอะโดราเอมอนไปเองเหอะ
แล้วกันดิ อ่ะ ใจแอนกับไซเนโอล่ะ
ไม่ได้หรอกวันนี้ทีวีจะฉายหนังที่ฉันกำลังอยากจะดูเลยวันหลังค่อยไปหลอกเหอะ
เอ๋ ใจแอนแล้วแล้วกันใจแอน โอ้ยนี่มันก็ไม่ตื่นแง่สิ ไงเป็นแบบนี้เล่าโดนดูฟรีขนาดนั้นแท้ๆถ้างั้นก็ลุยเองคนเดียวก็ได้ บ้านผีสิงสุดหลอน พอกดทวิตนี่นะจะมีผีสิงสยองเด้งออกมาแล้วก็จะไปหลอกให้คนที่อยู่ในใกล้ๆตัวนะเจอเอาเอาเอาแล้ว แล้วกันดิเฮ้ยแปลกจังแฮะหรือว่าของเนี่ยมันจะเก่าจนพังแล้วน่ะ อืมอ่ะ อะไรเฮ้ย ไอ้แปลกมากๆเลยแฮะไม่เห็นมีใครเลยดิ เฮ้ย เออ
ว้ายหนังผีน่ากลัว
เฮ้ย ขอรบกวนหน่อยครับ
เอ้ยตกใจ
โชคดีจังเลยอ่ะอยู่กันครบหมดเลย
โชคดีที่ไหนฟังแล้วหงุดหงิด
เอ๋ย
เจอผีแล้วก็กลัวพอเป็นมารยาทหน่อยสิ
เออเออเออจริงด้วยอ่ะใจ กลัวแล้วกลัวแล้ว
เฟกสุดๆเลย
โอ้ยใช้ไม่ได้เลย
เออช่างเธอช่วยออกไปข้างนอกหน่อยเหอะเออฉันมีคนที่อยากจะให้ไปหลอก
ให้ออกไปเหรอ
ขอบายละกัน
ไปหลอกหน่อยสิ
คนสมัยนี้นี่เลิกกลัวผีกันหมดแล้วไม่อยากไปให้เสียเวลาถ้าหลอกให้กลัวไม่สำเร็จก็กลับมาบ้านนี้ไม่ได้พวกฉันเดือดร้อนมาก
ใช่ใช่สมัยก่อนยังดีสักกว่า
สมัยก่อนนะคนกลัวผีแต่ว่าสมัยนี้ผีกลัวคนโดยเฉพาะหมอปลา
อ้าวแล้วกันแล้วตอนนี้ยังกลัวอยู่นะ
พูดจริงอ่ะ
แค่เห็นแวบเดียวมันก็จะฉี่ราดอยู่แล้วถึงจะชวนคุยด้วยแต่ความจริงมันกลัวอยู่
อ๋อ เป็นคำที่ฟังแล้วดีใจจัง
เริ่มมีความกล้าแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะพวกนายหัดมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาบ้างสิโลกนี้เนี่ยยังมีคนที่กลัวผีอยู่เต็มไปหมดเลยยุคสมัยมันอาจจะเปลี่ยนแต่ตะวันยังคงขึ้นอยู่ยุคนี้แหละคือยุคทองของเราผีสาง
อ๋อ
โอ้โหฮึกเหิม
โอ้ประทับใจ
งั้นลองสู้ดูสักตั้งไหมล่ะพวกเรา
ก็ดีนะ
เออ ดีจ้า
ถ้างั้นผีจะหลอกคนต่อโดยไม่ย่อท้อ
โอ้
ไม่ได้ออกหลอกคนมากี่ปีแล้วนะเนี่ย
พอใจสู้แล้วรู้สึกมีพลังขึ้นดีเนอะ
วันนี้คือวันที่เหมาะจะไปหลอกคนมาก
เอา
เนี่ย
เกือบไป
โอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ย ตัวปัญหาที่ทำให้เสียงดังใส่บ้านคุณคามินาริก็คือแมวตัวนั้นนั่นเองอ่ะ
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออเจ๋ย
ใครที่มาบังอาจ
เฮ้
อยู่ไหนอะ
ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะมีใครเลยคนก็ไม่มีสักคน
ลุงคนนั้นแหละที่อยากจะให้พวกนายไปหลอกอ่ะ
แต่ลุงเขาดุมากเลยนะ
ฉันก็กลัวเขามากเลยนะ
กลัวอ่ะ
พวกนายที่ต้องไปหลอกให้เขากลัวสิ
เหรอเออ
จริงด้วย
โอ้จริงด้วย
จริงด้วยฮะ
มั่นใจเขาไว้นะพวกนายต้องทำได้แน่เลยหลอกให้ลุงแกร้องกรี๊ดกราดไปเลยนะ
ดีละงั้นฉันเดี๋ยวจะไปแสดงฝีมือแป๊บหนึ่ง
อืม
เอาเลยนะเต็ม
นะ
นะ
ที่นะสู้ๆนะ
โชคดีแหมเป็นบอนไซที่งดงามมากเลย อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ไฟตกเหรอ ว้ายสยิวลมพัดเย็นวูบเลย ฮะ แสงอะไร
แค้นเหลือเกิน
แค้นอะไร ก็ไปล้างแค้นดิเข้ามาในบ้านคนอื่นตามใจชอบอย่างนี้ได้ยังไงมาทำอะไรตรงนี้
เออ ตายตายตายไม่ไม่ไม่ใช่นะคะฉันผี
คนที่แค้นคือฉันต่างหากทำเสียงดังอยู่ได้ทุกคืนฝีมือเธอใช่ไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวพ่อด่ากราด อย่าเพิ่งไปมาได้จังหวะพอดีเลยอยู่คนเดียวกำลังเบื่อเธอมาอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
ใช่ เออ เออ
อ่า
เย่เย่
เต้นอีกเต้นอีกชอบชอบ
เย่
ใช้ผีลำพัดซะงั้นน่ะ
เย่เย่เย่
ควรต้องทำให้ลุงแกน่ะร้องไห้เสียงดัง กลายเป็นผีโดนทำให้ร้องไห้ท่านเองนั่นแหละ
ก็จะหลอกให้กลัวจนร้องมันต้องมีเทคนิค อันนี้ฉันออกลองเองก็ได้
สู้ๆนะ
เย่เย่
คืนนี้คลึกครื้นจริงๆเลย เออฮะ อะไรอ่ะ
สวัสดียามค่
โอ้คราวนี้เด็กน้อยเหรอเธอมาขอโทษเรื่องเล่นแผลงๆใช่หรือเปล่าอ่ะ
ำใช่ครับ
มีความตั้งใจดีนี่อ่ะมาตรงนี้ดิ
ครับ ต้องขออภัยอย่างยิ่งครับ
อ้าว
เฉย เฉยเลย เออคือ
ตาจมูกปากคิ้วหายไปไหนหมดอ่ะ
ก็เป็นผีไร้หน้านี่ครับ
อ๋อเหรอเข้าใจละมิน่าถึงดูไม่มั่นใจเลยตอนเข้ามานะ <laughs> เออ แต่ทำไมปล่อยให้ไม่มีหน้าล่ะ ทำตัวให้ดีหน่อยสิหัดเคารพคนที่เขามีหูตาจมูกปากด้วยชีวิตเขามีภาระมากอยู่แล้วฉันจะแก้ไขให้เธอเอง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะสัญญกรรมให้ จะเขียนคิ้วเขียนตาเขียนจมูก
น่ากลัวจังเลย
เออนี่มันอะไรกันเนี่ย
ค่อยดูสมชายหน่อยแบบนี้ <laughs> แล้วเธอจะเต้นก็ไม่ได้หยุดทำไม
น่ากลัวค่ะโอ้ยตายกลัวจังเลย
ให้ตายสิพวกนี้ไม่ไหวเลยคราวนี้ฉันจะไปหลอกลุงนั่นให้กรี๊ดเองละกัน
ตั้งใจเขานะ
รู้นะ
โอ้โหสนุกคลึกครื้นจริงๆเลยเข้าห้องน้ำซะหน่อยเต็ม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 เออฮะเฮ้ย นั่นใคร อะไรอ่ะมีใครอยู่แถวนี้เหรอ แกเป็นใคร
กระดูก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 
นึกว่าใครที่ไหนที่แท้ก็โครงกระดูก
อ่ะนั่นกระดูกขาฉันนะ
กระดูกเบาจังเลยเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่าเนี่ย
วายแหกกระดูกแตกเลย
ทำไมกระดูกเปราะแตกง่ายอย่างนี้ได้รับแคลเซียมมั่งหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ
ถ้ากระดูกไม่แข็งแรงพวกแขนขาก็จะไร้เรี่ยวแรงไปด้วยต้องออกกำลังกายดูฉันนี่ทำแบบนี้ย่อแล้วยกย่อแล้วยก
สุด
ย่อแล้วยก ย่อแล้วยกย่อแล้วยก
หายหายยังอีกเหรอเสียงกรีดร้องของคุณคามินา
อาจารย์
เอ๊ะ เอ๊ะไม่เห็นมีคน
เอาตั้งใจทำหน่อย
โอ้ยทารุณ
เร็วเข้าวิ่งรอบบ้านอีกสิบรอบ
ไม่ไหวอะตอนนี้ปวดกล้ามเนื้อ
ไม่ต้องมาเถียงมีกล้ามที่ไหนอย่ามาทำเป็นพูดดี
ตีฉันนะ
ตีหัวอีกเดี๋ยวจะมาตีเรา
ช่วยด้วย
งั้นเหรอทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของทานุกิสีฟ้าเหรอเนี่ย
ก็ก็บอกแล้วว่าผมไม่ใช่ทานุกิ
ไม่ต้องพูดเลยคิดจะหลอกฉันแล้วมันยังเร็วไปร้อยปีไป
กลัวแล้ว
จ้าไปดีกว่า
หยุดเลยนะหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยแมว
แล้วเพราะงี้ถึงได้บอกไงเรา
ไม่พูดดีหลอกฉันออกมา
หยุดนะ
แย่จริงเลย
เพราะนายเราเลยซวยแบบเนี้ย
ถ้าหลอกให้คนกลัวไม่ได้ก็กลับก็บ้านผีสิงไม่ได้นะสิ
รับ
รับผิดชอบมาเลยนะ
คือคืออ่ะคือคือเออคือเออ อืมอืมอืม
ข้าแค้นเหลือเกิน
ขอโทษทีนะโนบิตะ
คือมันไม่มีทางเลือก แต่ว่าพวกผีดีใจกันใหญ่เลยเห็นไหมเล่า
เหลือเกิน